แขนหายไปไหนอะอันนี้ชอชิงทอมนโท
ชอช้าง ตา
อาแต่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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บโอ้โห
รูปนี้
โห โอ้ยิ้มยิ้ม
yimyam tv สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำ
โอ้สวยจังเลยค่ะ
กิจกรรมเด็ก
จะมาเล่นกิจกรรมเด็กใช่ไหมคะ
บีบออบี
บีบออบีดเหรอคะอันนี้คือออบิดยักษ์ที่มันเหลืออยู่จากที่เราถ่ายคลิปตอนนั้นนะคะมันเป็นก้อนๆแต่บางลูกมันก็แตกอย่างนี้แล้วค่ะแม่ปุ๋ยก็เลยจะให้มา ใช้ในกิจกรรมของแม่ปุ๋ยนะคะตอนนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มบีบให้มันเละก่อนเอาบีบ1 2 3บีบทีละลูกให้มันเละ
ไม่ว่าจะบีบลูกนี้ก็ได้เอาลูกนี้
โอ้โหเอาบีบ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 โอ้โห โอ้โห ยกขึ้นมายกขึ้นมาอยากเห็นเด็กๆโชว์ โอ้ เอาอีกเอาอีกค่ะยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาเป็นลูกๆเลย โอ้โห
โหระบีบยักษ์
ใช่ ยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีกหนูยิ้มหมดหรือยัง โอ้ดูสิตอนนี้คือมันเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะ หนูแย้มหนูแย้มไปลากสายยางนะ
ได้ค่ะ
เปิดน้ำมาด้วยนะ โอ้โห
แขนยิ้มหายอ่ะ
แขนหายไปไหนอะ เหลือแต่มือช่วยด้วยหนูยิ้ม หนูยิ้มหายไปไหน นี่ไง นี่ดูแม่ปุ๋ยนะมันจะเป็นแบบวุ้นๆอย่างเงี้ยแล้วแม่ปุ๋ยก็จะบีบนะคะ
อันนี้นะ
บีบบีบ หนูแย้มเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะบอกพอนะโอ้ยิ้มยิ้มยิ้มนะ เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วนะ ใส่ลงไปอีกโอเคหนูแย้ม พ่อ โอ้โหตอนนี้ใสเจ๋วเลยมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้เป็นกอไก่ขอไข่ขอขวดภาษาไทยและแม่ปุ๋ยจะเอานี่เทลงไปแล้วนะ1 2โอ้โห เอานะ กดลงไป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  เสร็จแล้วให้เด็กๆนะ หลับตาหยิบขึ้นมาหนึ่งอันนะหลับตานะ หลับตานะหยิบขึ้นมาแล้วก็มองอันนี้ตัวอะไรเอ่ยใครทายได้
ขอขวดกอไก
โอ้กอไก่กับขอขวดต้องหลับตานะได้อะไรไม่รู้นะ
่ เราผู้หญิง
ของหนูยิ้มได้อะไรเอ่ย
เราผู้หญิง
ยอผู้หญิงของหนูแย้มได้อะไรทอมนโทอันนี้ยอผู้หญิงหลับตาดูแต่ละคนหลับตา
ต่อเต่างอง
โอ้ โอู้ ต่อเต่างองู
ชอกระเชอเหรอเนี่ย
ชอกระเชออ้าวแต่ละคนหลับตากันนะหลับตานะ ได้ไหม
ชอชิง
ชอชิง
ขอไข่
ขอขายหลับตาหลับตาต้องหลับตานะ
อันนี้ถอถุง อยู่ไหน ชอช้างกับ
ทอถุง
ชอช้างกับอะไรเนี่ย
ไหนไหน
ชอช้างกับนอนีน
อันนี้เนาะอันนี้ยอ
จ
อาซอโซลำชอกระเชอนี่ชอกระเชอค่ะ
อจาน ชอกระเชอ แล้วอันนี้ล่ะ
ชอ
ชิงชอช้าง
อันนี้ชอชิง
ชอช้างท
อันนี้ชอช้าง
ง ดอเด
อันนี้ทอท็งดอเด็กโอ้โหแต่ละคนไม่หลับตากันเลยเนี่ยมาจากมาใส่เลยเนี่ย
ก ต่อเต่า
อันนี้ถอถุงคอโคอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ทอทหารตอปักตาก
ตัว อา แต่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  อันไหนคอคนกันแน่ ลองดูอันไหนคอคนกันแน่ขยับขยับขยับดูหัวไม่เหมือนกันนะ หัวไม่เหมือนกันนะ อันไหนคอคน
แล้วต่อเต่ามันอยู่ไหนล่ะ
อ่ะแล้วต่อเต่าอยู่ไหนอ่ะลองดูต่อเต่าอยู่ไหน
หยิบต่อเต่ามา
เออมีนี่ไงต่อเต่า
ทำไมหนูยังหยิบเก็บไว้ไม่ให้คนอื่น ไม่ใช่หยิบขึ้นมาทีละสองอันค่ะ
อ๋ออันนี้ตัวอะไรถอฐานแล้วก็สุดท้ายคือซอโซ่ โอ้โห
บาย
ครบหมดแล้วนะคะอย่างรวดเร็วเลยแล้วนี้เราจะทำยังไงนะที่เหลือ
เอาไว้ใส่ผักต้นไม้
ใส่อะไรนะใส่ต้นไม้ดีไหม
ค่ะ
ไปยกกัน ไปใส่มันเบอรี่ดีไหมเพราะมันเบอรี่อ่ะดินมันแข็งมากเลยมันไม่ค่อยอุ้มน้ำพาช่วยยกกันเลย หนูแย้มช่วยยกอ่ะช่วยยกมาแต่ละคนยกมา ค่อยๆยกนะค่อยๆยกนะ ยกไหวไหมแม่ปุ๋ยช่วยยกมา
แย้ม ก็แย้ม
อ่ะ เอาแล้วนะ
แม่ปุ๋ย
ได้ อ่ะไปยกมา
มาเลยต้อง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 มาเลย
ตรงมา โอ้ให้มันอุ้มน้ำให้ต้นมันเบอรี่ของเรานะคะ นี่ แม่ปุ๋ยเคยเห็นนะในคลิปนะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันถูกหรือผิดไม่รู้อ่ะกลัวเหมือนกันนะว่าสารเคมีอ่ะมันจะลงไปในดินหรือเปล่าอ่ะ แต่เราใส่ในผักสวนครัวก็ไม่เห็นมันเหี่ยวเฉาเนาะหนูแย้มเนาะ เนาะโอเคได้อยู่ได้อยู่หนูยิ้มอันนั้นก็เก่งเปียกแล้วนะยิ้ม
ก็กลัวก็เลยไม่เลือกที่จะใส่ผักสวนครัวของตัวเอง
อ๋อหนูแย้มก็กลัวเลยเลือกไม่ใส่ผักสวนครัวตัวเองอ่ะล้างเท้าล้างเท้า ล้างเท้าแม่ปุ๋ยขอล้างหน่อยค่ะ ล้างนะชึบ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขอตัวเราไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ